การสร้าง QR Code ใน Microsoft Excel ก็ทำได้นะครับเชียร์ส่องปุ๊บ มาปั๊บอ่ามันต้องแบบนี้ โอเค แบบนี้แหละของจริงนะครับ ที่แบบไม่ต้องมีโฆษณาคั่น อันนี้เป็นฟังก์ชันเจ๋งๆเลยนะครับ แล้วก็เอาไป apply กันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี nine Expert นะครับ
นี่เห็นไหม พี่มีสิ่งดีๆให้น้องเสมอ สร้าง QR Code ใช่ป่ะ นี่ง่ายๆเลย เสร็จแล้วนี่พี่สแกนให้ดูโน่สิ่งดีๆมันต้องอย่างนี้
เอ้ามันติดโฆษณาพี่
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยของฟรีมันก็มีโฆษณา
ไม่เอาไม่เอานะโอเคทุกคนครับโอเคมีโฆษณามันก็มันก็มันก็โอเคนะ แต่ว่ามันมีวิธีการที่ดีนะครับ เราสามารถใช้การสร้าง QR Code ใน Microsoft Excel ก็ทำได้นะครับเชียร์โอเค อันนี้ในตารางของเราเมื่อกี้ให้ทำ QR Code ของหลักสูตร nine Expert นะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ เราใช้สูตรอันนี้เป็นฟังก์ชันเจ๋งๆเลยนะครับ แล้วก็เอาไป apply กันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี nine Expert นะครับ สูตรเท่ากับครับ image นะครับ โดยที่สูตรของเรานะครับทำการเปิดวงเล็บแล้วก็ทำการใส่ ยู อาร์ แอล นะครับ เอ พี ไอ ดอท คิว อาร์ server อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ generate รูปภาพ แล้วเราเอาฟังก์ชัน image เข้ามาหุ้มนะครับ ระบุไซส์ได้ปรับแต่งได้นะครับ อันนี้ผมเซตเป็น สามร้อยคูณสามร้อย ครับ Data เท่ากับครับ แล้วก็เซลล์เซลล์อ่าเว็บไซต์นั้นอ่ะปิดวงเล็บนิดนึง enter ตุ้มส่องครับส่องส่องส่องครับส่องอ่า
โอ้โห
ดังนั้น ส่องปุ๊บมาปั๊บอ่ามันต้องแบบนี้โอเค
มัน
แบบนี้แหละของจริงนะครับ ที่แบบไม่ต้องมีโฆษณาคั่นเอาไปลองใช้ดูนะครับ ใคร apply ต่อยอดได้ โอ้โห ประโยชน์มหาศาลเลยทุกคน เอาไปลองดูครับ
เอาไปลองดูครับ
เอาไปลองดู
เห็นไหมมัน
ไม่ต้องพูดเลยพี่พอแล้ว
เอ้า